คิดเลยนะ
โอเคแบบไอ้นี่เลย
อืม อืม
วางแผน
อืม
อ่ะคือลูกค้าถ้ามีลูกค้าเช้าอ่ะเขาจะมาประมาณเก้าโมงครึ่งถ้ามีคิวแรกอ่ะ
อ่า
แต่ถ้าไม่มีคิวแรกเขาก็จะมาประมาณเก้าโมงสี่สิบเก้าโมงสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นเราอ่ะต้องไปเตรียมตัวก่อนเลยสักประมาณเก้าโมงครึ่งหรือเก้าโมงยี่สิบอะไรเงี้ย อันนี้บางซันหาอะไรกัน
เขาเขาจะนั่งตรงไหนเอ่ยนั่งตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ส่วนมากมาถึงแต่ว่ามาถึงอ่ะเขาจะแบบทำความสะอาดอะไรเงี้ย
อืม
ก็คืออุปกรณ์จะอยู่ห้องนู้นห้องข้างหลัง
อ่า
ถ้าบางซันแจบได้ก็คือโซนตรงนู้นเลย
ขยับหุ่นก่อน
ผลตัวนี้จะย้ายมาอยู่ตรงนี้เลย เอาตรงนี้เลยเหรอ
เออนั่นแหละ
โอเค จัดไป อ่ะมาอ่ะเดี๋ยววางกล้องกันโอเคไหม
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเราหาผ้าให้บางซอนไปค่ะเริ่มเลย
อ่า โอเค
ทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะคือแบบรีบมากๆเลย ตอนนี้ก็รอพนักงานสองคนมานะคะ อันนี้คือแบบแต่เช้าเลยนะ เพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวรอพนักงานมานะ อันนี้แอบจ้องมองอยู่ที่ออฟฟิศใหญ่นะคะ
ไหนไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ไปไหนล่ะ
อ่ะ ก็ตัวนี้แหละ เออเขาวิ่งเข้ามา
ไม่ใช่
ไม่น่า เขาเข้ามาเปล่า เขาไม่ได้เข้ามา
ตัวมันหล่น นึกว่าใส่ในกระเป๋าเสื้อเหรอ
เฮ้ย นี่เหรอ
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ย
หนูเหรอหนูตั้งไว้ในนี้
บ้าละ
จริงๆนะ
จะรบกวนให้ขึ้นไปชั้นสองหน่อยพอดีกล้องวงจรปิดมันดูไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
จะให้ไปขยับใหม่ พอดีลองขยับลองขยับปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันไม่ติดเหมือนเดิมเลยไม่รู้วันก่อนน้องเขาได้ถอดออกหรือเปล่า
ชั้นสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชั้นสองค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูให้นะคะ
ค่ะค่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้ ขึ้นไปอีก
มีอะไรวะไม่น่า
อะไรล่ะก็คืนอยู่
อยู่ในห้องเขา ไม่น่า
ไม่รู้
นี่ดิ
มันก็คือ
เฮ้ยไม่น่าเดี๋ยวดิ ล็อกก่อน
อะไรอะไรล่ะ
อะไรอะไร
เขาไปดูกล้องเลย
ไม่รู้ ไม่มีอ่ะก็กล้องเป็นปกตินี่
ปลักหลุดเปล่า
นะออกปะ อืมออกนะ ไปไปก่อน
เนี่ยค่ะมันมีโทรศัพท์ จริงๆ
แล้วมันเสียงคำรามออกมายกโทรศัพท์ข้างบนไง
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก
แล้วไปตอนไหนอ่ะ แล้วบอกว่าอยู่ชั้นสองอ๋ออยู่ชั้นสองนี้ไม่ได้อยู่ชั้นสองนู้น ไอ้ของหมดเลย เช็ดบ้านเสร็จแล้วก็มาโทรศัพท์
ถ่าย
ไม่ได้ยังกลัวมาจะชวนขึ้นไปก็บอกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผีบอก
ไม่สงสารผีผีรอนานมาก
โอ้ร้อนมาก ร้อนมากอ่ะ
เปิดแอร์เนี่ยนะ
ไม่แล้วนึกยังไงไปเช็ดข้างหน้าตั้งนานเลย
แป๊บเดียว
ปกติเช็ดไหมปกติน่ารักดี
สับตะไคร้อะไรล่ะ
เนี่ยเริ่มต้นอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์
Subscribe เออก็อันนี้ถ่ายปะยังใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ อ่ะ
ต้องหลับนะ
อ่ะเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์
Subscribe ที่ช่องลัดดารา Channel ด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เราจะผลิตคลิปสร้างสรรค์แล้วก็คลิปสนุกๆให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ บ๊ายบาย